ภาพล่าสุด น้องเดียวเกมทศกัณฐ์โตเป็นหนุ่ม คนแรกของโลก 200 คนจำหน้าได้หมด เปิดบ้านน้องเดียวเกมทศกัณฐ์ผ่านไปเกือบ 20 ปี จากเด็กอัจฉริยะสู่หมอระดับประเทศ เชื่อว่าหลายๆ คนที่ทันยุค 2000 ต้องรู้จักและจดจำน้องเดียว หรือเดียวภัทรดลเกลี้ยงจันทร์กันได้อย่างแน่นอน เพราะว่าน้องเดียวนั้นเป็นคนแรกที่สามารถตอบคำถามจากรายการเกมทศกัณฐ์เด็ก และตอบคำถามหน้าคนในรายการครบ 200 หน้าเป็นคนแรกนั่นเอง เราก็จะมาอัปเดตกันหน่อยว่าน้องเดียวเกมทศกัณฐ์เด็กในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ประวัติน้องเดียวมีชื่อจริงว่าภัทรดลเกลี้ยงจันทร์ เกิดวันที่ 25 ตุลาคม พศ 2543 ศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ IG ลีโอเดียว น้องเดียวเป็นที่รู้จักและจดจำกันได้จากการเข้าแข่งขันรายการเกมทศกัณฐ์เด็ก และเป็นคนแรกที่สามารถตอบคำถามรายการครบ 200 หน้า หลังจากนั้นน้องเดียวก็มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานพ็อกเก็ตบุ๊ก งานโฆษณา ละครพิธีกร ตลอดจนถึงมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ โดยในปัจจุบันนี้น้องเดียวเรียกได้ว่าลุยงานด้านการเรียนแบบเต็มตัว โดยเขาทุ่มเทเพื่อการเรียนเป็นหมอฟัน โดยเขากำลังศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยเขาสอบผ่านระบบ TCAS รับตรง กสพท ในปี 2562 ที่ผ่านมา บอกได้เลยว่าอนาคตหมอฟันคนเก่งอยู่ไม่ไกลเลยจริงๆ ในช่วงที่น้องเดียวศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ทั้งนี้นอกจากเขาจะตั้งใจเรียนในห้องแล้ว เขาก็ยังใช้เวลาในการเรียนพิเศษหลายวิชาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ ฟิสิกส์ กีตาร์คลาสสิก และน้องเดียว ก็ยังชอบเล่นกีฬาฟุตบอลอีกด้วย ซึ่งน้องเดียวก็สนุกกับสิ่งที่เรียนและทำออกมาได้ดี โดยในช่วงที่น้องเดียวเรียนอยู่ในระดับชั้นม.3 เขาก็มีความฝันที่อยากจะเป็นตุลาการเหมือนกับคุณลุงของเขา แต่ทั้งนี้เขาก็มีความชอบในด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ด้วย และในระดับชั้นม.4 น้องเดียวก็ได้เรียนต่อในสายวิทย์คณิต ซึ่งน้องเดียวก็บอกว่านี่เป็นเพียงความฝันในช่วงนั้น และปัจจุบันเขาก็ได้ศึกษาอยู่ในคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อีกด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องเป็นเด็กที่ทั้งเก่งและมีความตั้งใจ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวที่ดีมากๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องถึงเป็นเด็กที่อัจฉริยะของไทย เพราะน้องเดียวเป็นเด็กที่มีความตั้งใจอย่างมาก และยังมีพรสวรรค์และสามารถพัฒนาตัวเอง และต่อยอดความรู้ทักษะที่มีได้อย่างเกิดประโยชน์ อีกทั้งตอนนี้น้องเดียวเองก็ยังโตเป็นหนุ่มหล่อว่าที่นายแพทย์ของไทยด้วยล่ะค่ะ